ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะฮะก็จะเป็นช่องใหม่ของผมนะสมาชิกนะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณสูตร มาครบล่างนะเลขห้าตัวเนี้ย ชนให้สองสูตรเลยนะฮะสูตรหนึ่ง เนี่ยสูตรแรกปากกาเมจิกสีดำสูตรที่สองปากกาเมจิกสีน้ำเงินนะฮะ จับชนกัน นะสองสูตรเนี้ยจับชนกัน สูตรหนึ่งห้าตัวสูตรที่สองห้าตัวนะฮะสูตรครบล่างนะชนให้สองสูตรนะฮะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบเดี๋ยวมีวิธีทำทั้งสองสูตรเลยนะครับ สองสูตรนี้ผมจับมาชนกันนะฮะได้ชนตัวไหนก็ออกตัวนั้นนะก็ตามนี้เลยเดี๋ยวมานะครับไล่ดูไปไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะช่วงท้ายๆนะครับก็มีวิธีทำนะสมาชิกก็ดูให้มันจบนะก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากช่องใหม่ของผมด้วยช่อง แอดทร ชาแนล นะฮะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะก็มาฟังคำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องของผมก่อนนะฮะช่องใหม่ของผมคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> นะครับทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมนำมาคำนวณ ให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับสมาชิกนะก็ <coughs> สูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะฮะมีเข้ามีหลุดฉะนั้นให้สมาชิกนะครับพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกดีๆนะสมาชิกนะเอามาดู เข้าสูตรกันเลยนะสูตรครบล่างชนสองสูตรนะครับก็จะมีสูตรหนึ่ง ห้าตัวสูตรที่สองนี่ก็อีกห้าตัวชนกัน ชนกันตัวไหนมาตัวนั้นนะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณานะครับเอามาดูนะงวดแรกกันเลยนะสมาชิกนะงวดแรกสูตรที่หนึ่งนะครับ <coughs> นะครับมาดูงวดแรกสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่ง ได้เลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์นะฮะเลขสามเลขหกเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์นะฮะห้าตัวสูตรที่หนึ่งนะฮะ สูตรที่สอง นะฮะงวดแรก นะครับสูตรที่สองงวดแรกได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปดได้สามนะฮะงวดแรกสูตรที่หนึ่ง เลขห้าตัวสูตรที่สองเลขห้าตัวมาชนกันสองสูตรเนี่ยชนกันที่เลขสามเลขหกเลขเจ็ดนะสมาชิกนะชนกันแค่สามตัวนี้เนี่ยชนกันเลขสามเลขหกเลขเจ็ดนะฮะสูตรแรกศูนย์กับเก้าไม่มี นะสูตรที่สอง นะชนกันที่เลขหกเลขเจ็ดเลขสามอีกนะชนกันตามนี้นะสมาชิกนะคนออกสามหกเนี่ยนะสมาชิก นะครับคนออกสามหกนะสูตรแรก ก็มาที่เลข สาม กับเลขหกนะสูตรที่สองก็มาเลข หก กับเลขสาม นะครับสมาชิกนะ <coughs> ก็ตัวชนนะฮะตัวชนเนี่ย <coughs> ตัวชนที่ ชนกันสามหกเจ็ดก็มาที่ตัวชนฮะ เลขสามกับเลขหกเนี่ยฮะชนที่เอ่อออกสามหกนะฮะสมาชิกนะ นะครับก็ถูกเป็นงวดแรกนะฮะ นะครับสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดแรกก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะฮะ ก็มาที่สามหกนะฮะสมาชิกนะ <coughs> ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง นะครับตามสูตร ครับ <coughs> เดี๋ยวมีวิธีทำให้นะสมาชิกนะดูให้มันจบนะครับ เอามาต่อกัน นะฮะ งวดที่สองนะครับ งวดที่สองสูตรแรกสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าเลขสองเลขสามเลขห้าเลขหกห้าตัวนะฮะ สูตรที่สองได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองได้เจ็ดนะฮะ สองสูตรเนี้ย ชนกันที่เลขเก้ากับเลขสอง นะครับ ผลออกเก้าสองนะสมาชิกนะตัวชนชนอ่าสองสูตรนี้ชนกันที่เลขเก้ากับเลขสองก็ออกเก้าสองเลยนะสมาชิกอ่ะ สูตรแรกก็มาที่เลขเก้ากับสอง นะสูตรที่สองก็มาที่เลขเก้า กับเลขสอง นะชนกันที่เลขเก้ากับเลขสองเนี่ยฮะ ก็ตัวชนก็มาเลยชนกันที่สองตัวสองสองตัวนะครับ <coughs> สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะผมคำนวณย้อนหลังตามสถิติที่หวยออกมาแล้วย่อมแม่นเสมอนะฮะ ส่วนจะเดินหน้าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าก็สมาชิกวิเคราะห์แยกแยะ เอาเองด้วยตัวของสมาชิกนะครับถูกผิดก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะมาดู งวดที่ผ่านมานะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสมาชิกสูตรที่หนึ่ง <coughs> ได้เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่นะครับสูตรที่สอง ได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขแปดนะครับ นะครับเลขสองสูตรอ่า เลขสองสูตรเนี่ยงวดที่สามเนี่ยชนกันที่เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามนะฮะสองศูนย์เนี่ยชนกันที่เลขหนึ่งศูนย์เลขหนึ่งเลขสามผลออกสามศูนย์นะสมาชิกนะผลออกสามศูนย์ ครับอ่ะ ผลออกสามศูนย์ก็ สูตรแรกก็มาที่เลขศูนย์ก็เลขสามนะสูตรที่สองก็มาเลข ศูนย์กับเลขสาม นะครับสมาชิกไม่งงนะฮะสูตรแรกสีปากกาเมจิสีดำสูตรที่สองปากกาเมจิสีน้ำเงินนะครับ นะครับก็จับ งวดไหนชนกัน อย่างเช่นงวดนี้ชนกันที่สองตัวนะครับก็มาเก้าสองเลยงวดแรกชนกันที่สามตัวก็มาที่สามหก อ่ะงวดที่ผ่านมาชนกันที่ศูนย์หนึ่งสามออกสามศูนย์เนี่ย นะครับก็ อ่ะตัวชนเลขศูนย์กับเลขสามเนี่ย นะครับมานะฮะ <coughs> ก็ออกสามศูนย์นะสมาชิกนะ นะครับ สมาชิกไม่งงนะฮะสมาชิกนะ อย่างเช่นสูตรงวดแรกเนี่ยสูตรได้สามได้หกได้เจ็ดเอาตัวชนเนี่ยมาจับคู่ชุดก็จะได้สามหกสามเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดก็จะได้สาม สามชุดนะฮะใช่ไหมฮะสมาชิกเพราะมันชนกันสามตัว อ่ะก็จะสามหก สามเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดก็จะมีสามชุดมันก็ออกชุด สามหกเนี่ยนะฮะ เอางวดที่สองนี้ เลขชนกันสองสูตรเนี่ยแค่สองตัวเองนะครับก็จับชุดเดียวเลยเก้าสองสองเก้ากลับด้วยก็มันออกเก้าสองอ่างวดที่ผ่านมางวดที่สาม อ่ะสูตรชนกันที่เลขสองสูตรเนี่ยชนกันสามตัวศูนย์หนึ่งสามก็จับคู่ชุดก็จะได้สามชุดใช่ไหมครับเหมือนเหมือนงวดแรกเลยได้ จับคู่ชุดศูนย์หนึ่งศูนย์สามแล้วก็ หนึ่งสามนะครับก็ผลออกเนี่ย ศูนย์สาม สามศูนย์นะสมาชิกนะเอางวดนี้นะครับจะได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ <coughs> นะครับมีวิธีทำให้สมาชิกนะครับ สมาชิกท่านไหนที่ชอบคิดชอบคำนวณอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสูตรระยะสั้นๆนะสามงวด นะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่จะมาหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกด้วยเป็นสูตรใหม่ลงให้งุก ช่องแอดทร ชาแนลเป็นงวดแรกนะครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งวิธีทำนะวิธีคิดนำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้ง นะได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่ นะครับสมาชิกนะ <coughs> ก็ลองบวกดูกันดูฮะ วันนี้เก้าบวกสามเป็นสิบสอง นะครับ สิบสองบวกแปด นะครับ ยี่สิบนะยี่สิบบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบนะ ยี่สิบบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นยี่สิบเจ็ดก็เอาเจ็ดเนี่ยตัวท้ายมาวางไว้ตำแหน่งแรกเจ็ดบวกเพิ่มไปอีกสามแต้มก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็ได้เลขหนึ่งหนึ่งบวกเพิ่มเป็นสองแต้มก็จะได้เลขสามสามบวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็จะได้เลขสี่ สูตรแรกได้เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่อันนี้ สูตรแรกนะครับได้เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่ นะครับอ่ะมาดูสูตรที่สองนะสูตรที่สอง นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วย เลขสาม สามตัวหน้า ครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี่สี่ครั้งฮะได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสามคงที่นะสมาชิกนะ สมาชิกลอง ไล่ดูตามที่ผมขีดนี่จะได้เหมือนผมนะครับคำนวณแล้วเปล่าอ่ะสูตรที่สองสี่บวกหนึ่งเป็นห้า นะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า นะครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม นะครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ เป็นเจ็ดนะครับลงท้ายด้วยเจ็ด เจ็ดบวกสี่ นะครับเจ็ดบวกสี่ ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ฮะหนึ่ง บวกสามคงที่นะครับก็จะได้เลขสี่ลงท้ายด้วยเลขสี่นะฮะ สูตร ที่สอง ตำแหน่งแรกก็คือเลขสี่ สี่บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขห้า ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เลขหก หกบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เลขสอง นะสมาชิกนะ อ่ะ ลองไล่ดูนะครับแคปสูตรแล้วลองไปไล่อยู่ดูนะสมาชิกนะผมทวนแล้ว ผมก็กลัวพลาดเหมือนกันนะทวนหลายทวนหลายรอบได้ตามนี้นะสมาชิกนะอ่ะสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่สูตรแรก เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่ กาเมจิสีดำสูตรที่หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง สามสี่อ่ะได้เหมือนงวดที่แล้วเลย สูตรแรกเจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่ วันนี้ก็เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่นะอ่ะสูตรที่สองได้เลขสี่ห้าหกเจ็ดสอง นะ สี่ห้าหกเจ็ดสอง สี่ ห้า หก เจ็ด สองนะสมาชิกนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรสูตรที่สอง นะฮะอ่ะ จับชนกันนะสมาชิกนะ นะครับก็ชนกันวันนี้ นะครับชนกันที่ตัวไหน นะสมาชิก มาร์คสีตัว คำว่าชนแล้วกันนะสมาชิกนะชนสองสูตร นะครับ <coughs> อ่ะมาดูตัวชนกันนะสมาชิกนะตัวชนกัน เจ็ด อ่ะชนกันที่เลขเจ็ด มีนะเขียนไว้ก่อนนะสมาชิกนะกลัวลืมนะ ชนแล้วตัวหนึ่งเลขเจ็ดนะฮะ สองสูตร อ่ะ เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ที่สองไม่มีหนึ่ง ไม่มีศูนย์ที่สองสาม ศูนย์ที่สองไม่มีสี่อ่ะมีสี่ ศูนย์ที่สองมีสี่ อ่ะสมาชิก ชนกันแค่สองตัวนี้สองสูตรนะสมาชิกนะสองสูตรเนี่ยชนกัน ชนกันที่เลขเจ็ด เลขสี่อันนี้ก็เลขเจ็ดเลขสี่ชนกันแค่สองสูตรนะสมาชิกนะฝากพิจารณาด้วยงวดนี้ นะครับ ลงให้เป็นงวดแรกนะงวดประจำวันที่ นะครับ สิบ เจ็ดทับสองทับหกห้านะสมาชิกนะสองสูตรครบล่างชนกันนะครับ งวดนี้ก็จะเหมือนงวดที่สองเนี่ย ชนกันที่สองตัวเก้าสองก็เก้าสองงวดนี้ชนกันที่ เจ็ดกับสี่สองตัวเหมือนกันนะครับ เจ็ดสองสองสี่เอ้ยเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะล่างนะสมาชิกนะ ได้ชุดเดียวเลยนะครับอ่ะก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ นะครับชุดเดียวนะครับล่าง สี่เจ็ดเจ็ดสี่สำหรับช่อง แอดทร ชาแนล นะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยช่องใหม่ของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้นะครับสูตรครบล่าง ชนให้สองสูตรนะฮะชนกันที่เลขเจ็ดเลขสี่นะฮะเจ็ดสี่สี่สี่เจ็ดล่างจะมาไหมก็ฝากสมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันกับคลิปพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ